สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel is แกกันเย้สัมภาษณ์วีซ่า กี่รอบ
สองรอบกว่าจะโควิด
สองรอบ โควิดมา
ใช่
คือครั้งแรกเลยใช่ปะแบบ
ใช่ครั้งแรกเลยที่แบบบูมแบบสถานทูตไทยคือไม่เปิดเลย host น้อยมากที่แบบจะเอา au pair ไทย เราอะได้สัมกับมุสลิม ไม่ให้ใครผ่านเลยยกเว้นครูอะ
แต่ก็คือรอบแรกก็คือไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่าน
ทุกอย่างอะคือการตัดสินใจระหว่างที่เราคุยกันตอนนี้เท่านั้น ก็คือตอนนั้นนะเขาเก็บรายละเอียดเลยนะแบบว่า ต้องดูอะเพราะว่าอืม
อืม
คนที่เขาเจออะลักษณะก็คือแบบ
รอบสองนะ
อือฮึ
อืม
ไม่มีผม แต่ว่ามีแบบตรงเนี้ย มีแบบผมตรงเนี้ย
ไรไร
เออลายๆใส่แว่นผู้ชายใส่แว่น
ลำไรเป็นผู้ชาย
แล้วก็
อืม
แล้วก็
ทั้งสองที่คือกรุงเทพนะ
ใช่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็แบบมีเครา
อืม
อ่ะฮะ แล้วก็ตัวสูงหน่อย
อืม
อวบๆอ่ะ เออ แต่เขาดูใจดีนะ ก็คือเข้าไปอ่ะ เห็นแบบรัศมีความใจดีแบบแรงมากอ่ะ
จริงเหรอ
เออพอเขาให้เขาให้ผ่านทุกคนเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่แบบทุกวีซ่าเลยตอนนั้นเขาแค่คิดว่า
อืม
เออเนี่ย เจอใครก็ได้ เต็มที่ก็พอ
นี่ขอถามหน่อยว่า คือณวันที่มายสัมภาษณ์วันที่เจ็ดเดือนห้าเนี่ย
อือฮึ
คือวีซ่า คือตอนเนี้ยไม่ต้องเป็น exception แล้วใช่ไหมคือ host family ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหมอเป็นอะไรแล้ว
ไม่ต้องเพราะ ว่าอือฮึ
ก็คือแบบ
ใช่
คือทุกวีซ่าคือคือโอผ่ะคือหมายถึงว่าสามารถเข้ารับมีโอกาสเออในการสัมภาษณ์
ผ่าน มีโอกาสใช่
โอเค คือเนี่ยแม่งแสงจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
อืมตอนนี้พึ่งไฟทางแล้วเนี่ย
อะ เออไฟทางเนี่ย อยากให้รถข้างหน้าแม่งเปิดไฟแล้วอะ
อยู่ในร่มหรือเปล่า
คือทุกคนทุกคนจะเห็นนะ ว่าแสงมันจะเปลี่ยนไปตั้งแต่แบบมาแบบแรกๆ
ใช่
อุ้ยหน้าสว่างตอนนี้หน้าเริ่มมืดแล้วอะทุกคน
อืม
เออโอเคต่อไหม
คือตอนแรกอะคือแบบเขาอะถามน้อง Work and Travel ก่อนแบบว่าพอเข้าไปสถานทูตใช่ไหม
อืม
แล้วก็แบบอ่ะมีคนเดินสวนมาก็เลยถามว่าใครอยู่ข้างในบ้างอยากรู้
อืม อืม
เขาบอกว่าคนที่หัวล้าน แล้วก็มุสลิม <laughs> มุสลิมอีกแล้วแต่ว่ายังไงเขาก็ไม่ได้สัมแน่ๆเพราะว่าเขาเคยสัมไปแล้วเออใช่
อืม อืม เออ
แล้วทีเนี้ยมันมีสองหัวล้านเว้ยคือไม่ได้อยากพูดว่าหัวล้านนะแต่แบบว่าเขาไม่มีผมจริงแบบณตอนนั้นอะแบบที่แบบมาบ่อยๆอะเออก็คือไม่มีผมสองคนที่แบบไม่มีผมหนุ่มๆหนุ่มๆเลยแล้วก็หล่อๆอะไรแบบเนี้ยแต่เขาไม่เคยเห็นนะคือสูงๆเลยคนเนี้ยจะไม่ค่อยให้ออแพร์ผ่านเลย
โอเค อืม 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 อืม
ไม่มีผ่านเลยน้อยอ่ะก็คือส่วนน้อยคือผ่านแหละแต่ว่าส่วนน้อยมาก
อืม
แล้วก็อีกคนของเขาเนี่ยแหละ คนที่เขาเจอก็คือแบบว่าจะให้ผ่าน
อืม ดูใจด
อือฮึให้ผ่านบ้างเป็นบางคนหรือว่า
ี อืมอืม
ส่วนมากก็จะผ่านกับเขา
อืม
แล้วน้องคนนั้นบอกว่าไม่มีผมเลย อือฮึ
เออ
ก็คือคนนั้นคนที่แบบไม่ไม่ให้ผ่านก็คือไม่มีผมเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม แต่คนที่มายสามคือมีผมบ้างแค่ตอนนี้
มีผมบ้าง ใช่แต่น้องไม่บอกไงแต่ใจก็แบบ
อ่า
เออ ไม่เป็นไรหรอกวันนี้แบบยังไงก็ได้อะเต็มที่อะไรเงี้ยเขาเกิดปัญหาเว้ยรูปเขา
อืม อืม อืม
เหมือนแบบ คือมันเหมือนก้ำกึ่งว่าจะหมดอายุอะแต่มันยังไม่หมดเขาไล่เขาไปถ่ายใหม่
รูปอะไร รูปที่ต้องหกเดือนอะเหรอ
รูปวีซ่าเออ
แล้วรู้ได้ไงว่าหกเดือนไม่หกเดือนอะ
ก็เขานับก็คือเหมือนกับแบบว่าเขาว่าเคยเคยขอขอสัมไปเมื่อเดือนเมษาใช่ไหมที่เคยบอกอะแล้วทีเนี้ยเขาก็ใช้รูปเดิมนั่นแหละ
อืม หน้ากูก็เหมือนเดิมอะ
อือหือ
<chuckles> แต่ก็
อืมแต่เขาไม่โอเคอะแต่ว่าคือมันจะหมดตอนที่เขามาถึงนี่แล้วไง
อืม
เออแต่ตอนที่สามอะยังไม่หมดนะเออเขาก็เลยให้ให้เขาไปถ่ายใหม่แล้วพอเขากลับมามีคนมาเพิ่มเว้ย
อือฮึ อืม
อีกคนนึงที่แบบสูงแล้วก็มีหนวดมีผมบลอนด์อะไรฝรั่งเลยอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราเราคือตอนที่เขาเข้าแถวใช่ปะเขาอยู่คนที่สาม
อือฮึ อือฮึ
สองคนข้างหน้าเขาอะก็คือแบบคือพอเขาเข้าแถวแล้วอะคนที่แบบใจดีคนนั้นอะเขาก็ไม่เรียกสามแล้ว
อืม เออ
หยุด
อ้าว
พักเหนื่อย
<chuckles>
กินน้ำเดินไปเดินมาอะไรประมาณเนี้ย
เออ
อืมแล้วคนที่เพิ่มมาเพิ่มอ่ะก็เรียกคนคนแรกไป
อืม อืม
ไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่านเลยแล้วไง
อืม
แล้วทำไมถึงได้คนนั้นอีก
เราก็เรียกคนที่สองไปอีกก็ไม่ผ่านเขาคนที่สามเขาก็เลยมองจ้องจ้องเลยนะเรียกหนูเถอะนะเรียกเรียกเขาก็แบบมองมองจนเขารู้สึกตัว
อืม อืม เออ
เขาก็เลยโอเคคำ
<chuckles> เหรอ
เออนั่นแหละก็คือแบบเรียกไปแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาก็ถามเลยบอกว่าลืมอ่ะ
อืม <chuckles> ไม่
เขาก็ถามประมาณว่าแบบเดี๋ยวนะเปิดดูได้ปะ
ได้ได้ได้
เปิดดูได้ปะ
คือมายอ่ะรีวิวไว้นะในกลุ่มไทยออแพร์นะคะทุกคน
เออ
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเก้ลองไปหาลิงก์แล้วแปะไว้ที่ช่อง description ข้างล่างของคลิปเนาะ ถ้าใครอยากจะเห็นว่ามายอ่ะสัมภาษณ์โดนสัมภาษณ์อะไรบ้างที่เป็นแบบรายละเอียดเป็นตัวหนังสือตัวอักษรที่มายพิมพ์ไว้อ่ะ
ใช่
คือก็เข้าไปอ่านได้นะ
ไปดูได้
เออ เก้กับมายเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะ แบบ in person อืม
ใช่ ครั้งแรกเลย เขาก็ถามว่าแบบว่าจะไปทำอะไรที่อเมริกา
อืม
ก็บอกว่าเออเนี่ยจะไปเป็น au pair ที่โคโลราโดสปริงนะแล้วก็ไปดูดูแลเด็กอายุเท่านี้คนนี้ชื่ออะไรอะไรเงี้ยทั้งหมดเลยนะแล้วก็เราจะพูดต่อเขาก็ตัดบทแหละเขาก็บอกว่าเออไปทำอะไรที่อเมริกาคราวที่แล้ว
อือฮึ อืม
แบบไปทำอะไรมาเออเราก็เลยบอกว่าเออเนี่ยไป Work and Travel มานะปีสองพันสิบแปด
อือฮึ
ไป work ที่แบบแมคโดนัลด์นะอะไรเงี้ยที่ฮาวายประมาณเนี้ยแล้วก็พูดไปแล้วเขาก็เขาก็เงียบนะเราก็เลยแบบเขาก็พิมพ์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 ก็เลยพูดต่อไปว่าแบบ
อืม อืม อือฮึ
เออเนี่ยครั้งเนี้ยตอนที่ไปฮาวายอะก็คือแบบ Amazing มากเลยนะแต่ว่าพอไปครั้งเนี้ยมันแบบว่ามันแตกต่าง
อืม อือฮึ
ใช่เพราะว่าครั้งเนี้ยเราจะได้รับอะไรบ้างแต่ก็ยังพูดไม่จบนะเขาก็บอกว่าเขาก็เบรกเขาถามว่าตอนเนี้ยทำงานอะไรเขาก็เลยตอบไปว่าแบบเออตอนเนี้ยคือเออคือเราจะบอกก่อนว่าคือเขาว่าเราออกจากงานมาก่อน
อือฮึ อืม
ที่จะ
ลาออกจากงานโลจิสติกที่เป็นอันนั้นขนส่งใช่ไหม
อือฮึ
อือฮึ
เพราะว่าแบบ และอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็แบบก็เลยไปทำทำแบบเต็มตัวอือฮึ
อืม เต็มตัวเป็นอ่าเก็บชั่วโมงเลี้ยงเด็ก
ใช่ ก็เลยแบบว่า
อืม
เออ มันก็เลยดูแบบ อืมทำอยู่นะอะไรเงี้ย
โอ้ขยันเนาะแบบ มีประสบการณ์ด้านนั้น
อืมใช่
มายมีประสบการณ์ทั้งหมดกี่ชั่วโมง
เยอะนะ
เท่าไหร่
เอ่อเป็นพันกว่านะ
พันกว่าใช่ไหมเพราะว่าของของเก้ก็พันกว่าเหมือนกันของเขาก็พันกว่าเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าทำมานาน อือฮึ
แต่ว่าตอนแรกก็แบบ คือพี่ที่เอเจนซี่เขาจะเป็นคนคิดให้ ตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเยอะพอเขาคิดไปคิดไปไอ้เหี้ยเป็นพันเลย
ใช่ อือฮึ เยอะ
เออเยอะ
ตอนแรกกะจะเก็บนิดๆหน่อยๆใช่ไหมเออแต่ตอนนี้คือแบบโหอลังมาก
เออใช่ อืม
เราก็ตอบไปว่าเออหน้าที่รับผิดชอบอะไรเงี้ย คือก็อธิบายทุกอย่างเลยนะ
อือหืออืม
ให้เขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาดีนะ อันเนี้ยคือเขาไม่ไม่ขัดเลยนะ
อืม
แล้วเขาก็แบบว่า พิมพ์คอมเงียบแล้วเขาก็ถามว่า เออ เคยวีทำวีซ่าหายเหรอ
อือหือ
อันเนี้ยคือโดนถามตั้งแต่ เออเช็คเอกสารแล้วนะ
คนแรก อ๋อ
ใช่ แล้วก็ตอน
ทำไมวีซ่าหายล่ะ วีซ่าอะไร
วีซ่า J one เนี่ยแหละ ตอนไป Work and Travel ไงก็คือพาสปอร์ตหายทั้งเล่มเลย
เอาทำหายเหรอ ทำไมอ่ะ
อืม ก็ไปเที่ยวไปเที่ยวเอ่อต่างประเทศแล้วกลับมาอย่างเงี้ย
มาแล้วก็หาย
แล้วทีเนี้ยมันก็หล่นหายไปเลย
อืม
อืมแล้วก็ไปแจ้งความอะไรเรียบร้อยนะ แล้วก็ทำใหม่
อืม
ใช่ แล้วก็ตอนนั้นอะคือนำเอกสารทุกอย่างไปด้วยเลยนะ ก็คือทุกอย่างที่แบบว่าจะ cover ตัวเราได้อะก็คือเอาไปหมดเลย
อืม อืมอืม
แล้วก็โดนถามตั้งแต่ตอนตรวจเอกสาร
อืม
ถาม
อืม
สองรอบเลยนะ แบบตั้งแต่เคยที่เคยถามครั้งแรกก็ทำเนี้ยเขาก็ถามว่าเออเนี่ยวีซ่าหายเหรอ
อืมอืม อือฮึ
แล้วแบบว่ามันหมดอายุหรือยัง เขาก็บอกว่าหมดนานแล้ว
อืม
เพราะว่ามันแบบแค่สามเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เออประมาณเนี้ยเขาก็เลยบอกตอบไปว่าเออเนี่ยเคยเขาตอบไปแค่ yes นะ
อืม
อืมแล้วทีนี้เขาก็ถามว่าแล้วเคยไปอเมริกามาตอนไหนวันไหนถามเดือนอีกแล้วอะเออคำถามเดือนอีกแล้วอะแต่อันเนี้ยคือเขาก็แบบท่องมาแหละแต่ว่าแบบมันประมวลผลอยู่เข้าใจไหมเขาเลยบอกว่าเออเนี่ย
<chuckles> จำเรียนไม่ได้ อืมอืม
แต่ว่ามันก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะประมาณว่าแบบ
บอกเลยคือ อืม
I go there in อืม
กูจะ กูจำไม่ได้
in เอ่อ May and back in เอ่ออะไรประมาณ
อืม
September อะไรประมาณนี้ปะ
เออสองพันสิบแปดอะไรอย่างงี้
เออใช่สองพันสิบแปดใช่
อ่า
แล้วเขาก็แบบขมวดคิ้วอะ
อืม
นี่ขมวดคิ้วนิดนึงคือ คือครั้งเนี้ยอยากให้ เฮ้ย อ๋อ อยากให้เพื่อนๆอะ
อย่าเฮ้ยดิกูตกใจเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าแบบมีอะไรบ้าง
ไม่มี
เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใจวูบเหมือนผีหลอกเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรนะ เฮ้ยลืม
ไม่ตอนนี้ไม่มีแสงแล้วไม่จะจะคุยต้องเอาเงยหน้าเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย
เลยแบบว่าครั้งเนี้ยคือ
อืม
จับสังเกตสีหน้าทุกอย่างเลยนะ
อืม
อืม ว่าแบบอะไรยังไงคือแบบว่าเราจะต้องรู้ว่าแบบเขารู้สึกยังไงอะ
อืมอืม
เออ เนี่ยเขามีเอกสารที่แบบเป็น copy ticket นะ
อืม
คุณอยากดูไหม
อืม
แล้วเขาก็ไม่ตอบ เขาก็พิมพ์คอมไม่สนใจเขาเว้ยเขาก็เลยเปิด
อืม
เขาก็ลองเปิดดูก่อนแล้วเขาดูว่าเขาเขาจะทำยังไงเขาก็ยังเฉยๆอยู่
อะฮะ อือฮึ
เขาก็เลยหยิบออกมาแล้วเขาก็สอดเลย แล้วก็รับมาดูประมาณเนี้ยแล้วเขาก็คืน
อืม อืม
อืม อย่างน้อยคือแบบเรามั่นใจอะ
เออ
ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราไม่ได้อยู่เกินไม่ได้ overstay ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอะอืมแต่เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเราทำประวัติการเดินทางภายในห้าปีมาด้วยนะ
เอออืมอือฮึอืม อืม
ในพาสปอร์ตเล่มนั้นอะที่เราเดินทางอะอยากดูหรือเปล่า
อืมอือๆ แกเคยไปเที่ยวต่างประเทศที่อื่นบ้างไหม?
ใช่ เล่มนั้นอะคือไป
ไป ไปไปกี่ประเทศแล้ว?
ไปกับ ประมาณสามสี่ในเล่มนั้นนะ
ไปไหนบ้างอืม
อ่าก็คือพอไปเล่มนั้นนะคือทำมาเพื่อไป work เลย เพราะว่าจะได้นานๆใช่ไหม
อืม อืม
แล้วพอกลับมาจาก work ก็คือไปฮ่องกง
อืม
มาเก๊า
อืม
แบบไปต่อเลย เขาก็ถามว่าเรียนจบอะไรมา เราก็บอกว่าจบบริหารธุรกิจ
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็พิมพ์คอม
อืม
ในใจเราก็แบบจะให้กูตกเพราะเขาถามนี้ไม่ได้นะเขาก็เลยแบบพูดต่อไปว่าจะเอาทุกอย่างที่แบบที่แบบเราได้เรียนรู้มาอะไรเงี้ย
<chuckles>
มาทำอะไรทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเขาก็เบรกแบบคราวนี้คือเขาเบรกแบบ stop
<chuckles>
ขอพิมพ์ก่อนหน้าเขาคือชัดมากเลยนะแบบขอพิมพ์แป๊บนึงได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ เออ
เราก็แบบโอเค คราวนี้เราก็เลยเงียบเขาก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่งอันเนี้ยคือเราฟังไม่ออกจริงๆ เราก็เลยบอกว่า I'm sorry แล้วเขาก็บอกว่าตั้งแต่กลับมามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง คืออันเนี้ยเรางง
อืม
ว่าแบบกลับมาคือกลับจาก work หรือว่ากลับมาคือกลับมาอะไรอะก็เลยบอกไปว่าเออเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กนี้งี้แต่เราไม่ได้พูดแบบงานที่เราเคยทำนะ
อืม อือ ๆ ๆ
เราเน้นเด็กเน้นงานแบบเกี่ยวกับเด็กคืออยากให้รู้ว่าเออเนี่ยมันมันเชื่อมโยงกันนะอะไรแบบแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออสแกนนิ้วนิ้วหน่อยอะไรเงี้ย
เออๆ อืมเริ่มเริ่มใจชื้นแล้ว
เราก็เลย ใช่ตอนนั้นก็แบบใจชื้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เฮ้ยจริงเหรอแล้วเราก็เลยแบบเลยแบบแกล้งถามเขาเอามือมือขวาหรือมือซ้ายคะ
<laughs> เออ ถ้ากูเปิดไฟแล้วมัน โอ๊ย แย่กว่าเดิมอีกเหี้ย
เออ เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมือซ้ายเราเลยสแกนไปปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าเอออ่านเล่มสิทธิ์ยังอ่านด้วยนะแล้วเราก็พยักหน้าเขาก็เก็บพาสปอร์ตเราไว้แล้วคืนใบดี
อืม อืม
เอส เรามาแล้วก็เดินไปหายไปเลย
เออ
จบ
เหรอ อุ๊ยก็
อืม
ก็โล่งเลยใช่ไหม ณวันนั้นโล่งมีบนบานศาลกล่าวที่ไหนบ้างไหมคะ?
โล่งเลยก็คือแบบ ดีใจมาก มีนะ
ที่ไหนคะ บอกได้ไหม?
ก็คือแต่ครั้งเนี้ยไม่ได้ไม่ได้แบบเต็มที่เหมือนครั้งแรกนะคือครั้งแรกอะบนมาเยอะมาก
ก็ไม่ผ่าน <chuckles>
ใช่ไม่ผ่านแบบวนบะไหว้แบบทำมาตลอดเลยนะไม่ผ่านแต่ครั้งเนี้ยคือแบบแค่คิดว่าแบบทำทุกอย่างให้เต็มที่แบบเต็มที่ที่สุดอะจะได้ไม่เสียใจแล้วคือแบบเหมือนครั้งนี้ครั้งที่สองคือแบบ
อือฮึ อืม
ก็เหมือนครั้งสุดท้ายของเราแล้วอะเออเราก็เลยแบบ
อืม เพราะสัมภาษณ์ได้ สอง รอบเนาะ
ใช่ได้ได้หลายรอบแต่ว่าตัวเขาอะจะจะพอแค่นี้ใช่หมื่นหนึ่งแล้วนะ
เหรอ? ขอ ขอแค่สองรอบ เหมือน <chuckles>
เยอะนะเว้ยเออเนี่ยเน้นแบบไหว้ที่บ้านอะไรเงี้ยไหว้พ่อแม่แล้วก็
อืม
ก่อนที่ก่อนที่จะไปกงสุลใช่ไหม
อืม
ไปสถานทูตเนี่ยก็ไหว้แบบไหว้พระพิฆเนศอะไรเงี้ยที่บ้านนะไหว้ที่บ้านหมดเลยแล้วก็ที่บ้านมีหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็บนในใจ ว่าแบบเออถ้าผ่านจะไปถวายไข่อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคน
อือฮึ ใช่
เอาอะไรที่คิดว่าเราสบายใจก็ทำ
สบายใจ
โอเค ก็ตามนั้นเนาะ เรื่องของการสัมภาษณ์วีซ่านะคะทุกคน คือมายมาดูแลน้องกี่ขวบกี่คนคะ
สองคนค่ะคนแรกผู้หญิง
อืม
อายุหกขวบแล้วตอนนี้แล้วก็คนที่สองผู้ชายอายุสี่ขวบตอนนี้
อืม อืม รักเด็กไหมคะ
ก็ไม่ขนาดนั้นอะ
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะเออ
ใช่แต่ว่าแบบอยาก
มาอเมริกาแหละ
มาอื
<chuckles>
มอืม
คือรู้สึกว่าแบบคนที่ที่มาเป็นออแพร์ส่วนมากก็คือ รู้สึกว่าคำว่าอเมริกามันเป็น
อืมเสรีภาพด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
มันเป็นมันเออมันเป็นเสรีภาพ มันเป็นประเทศที่รู้สึกว่า
เปิดกว้าง
เออ ถ้าเราได้มา มันคือ คือเราได้มาเปลี่ยนได้มาใช้ชีวิตอะ
ใช่
เออเนาะอืม
อืมก็คือแบบตอนที่เขาอะมา work ใช่ไหมเขาเชื่อว่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันแบบว่าคนที่เคยมาอเมริกาแล้วจะจะอยากกลับมาอีกเพราะว่าแบบ
อืม อืม
มันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างอะ
ใช่ไหม
คือมันมันยังมีอะไรมากกว่านี้ที่เราแบบ
อืม อืม
ยังไม่ได้ไปอ่ะอือฮึ
อือหือเก้รู้สึกว่าอืมด่านที่มันยากที่สุดในการ au pair คือมันคือวีซ่าเนี่ยแหละ
ใช่วีซ่า
เออ อันเนี้ยคือยากที่สุด เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่า
อือฮึ
เราจะได้มาหรือไม่ได้มา เราจะผ่านหรือไม่ผ่านถูกปะแต่ว่าทุกๆ
ใช่
process อะมันใช้ระยะเวลาหมด คือสุดท้ายแล้วคือมันจะได้มาหรือไม่ได้มาเออ
เออ
<chuckles> process เนี้ย มันอยู่ที่วีซ่าทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่เหมือนตัวตัดสินชีวิตอะ
เออ
ว่าแบบอืมอีกก้าวหนึ่งอะอีกก้าวใหญ่ๆอะเราจะได้บินหรือเปล่า
อืม โอเคคือ
หรือว่าจะจบแค่นี้
อยากให้มายแบบฝากถึงแบบคนที่กำลังแบบอยู่ใน process นี้หน่อย หรือว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้ค่ะ ว่าแบบ
เออ
ยังไงดี
ก็แบบว่าอย่าอย่าท้อคือแบบตอนที่เราตอนที่เราอยู่ใน process อะก็คือทั้งหมดเลยเลยนะ
อืม อือหือ
สองปีเต็มกับการการทำที่จะเป็น
อือหือ
au pair คือมันก็นานมากเลยนะคนอื่นที่แบบทำหลังเราก็คือแบบ
อือหือ อืม อือหือ
ได้บินกันแล้วอันนี้คือแบบตอนที่ไปไปเอเจนซี่ไปไปทำอะไรเงี้ยคือคนอื่นอะคือบินไปหมดแล้วอะ
อือหือ อือหือ
เออแล้วก็เหลือแค่เราถามว่าท้อไหมมันก็ท้อนะแต่ว่าแบบมันยังไม่หยุดที่จะพยายามอะเหมือนกับแบบว่า
อืม เรายังเห็นโอกาสอยู่ไหมอืม
ใช่อีกนิดนึงอะอีกนิดเดียวถ้าเราลองแบบอีกสักครั้งนึงมันอาจจะได้ก็ได้นะก็เคยคิดเหมือนกันนะแบบหรือจะไปสัมภาษณ์ที่เชียงใหม่เพราะว่าผ่านเยอะมากตอนที่เขานะคือแบบเยอะมากแต่ว่าแบบ
อืม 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 อืม
อืมถ้ามันจะผ่านก็ต้องผ่านดิวะเออเออก็เลยแบบว่าอยากให้แบบลองพยายามดูอีกแล้วก็แบบ
<chuckles> อะไรอย่างนั้นใช่ไหม อืม
แบบหาข้อมูลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวดีๆเพราะว่าคนที่แบบมารีวิวอ่ะก็มีช่วงเนี้ยคือเยอะมากเลยนะ
อืม
ก็ลองไปอ่านแล้วก็จับจุดดูว่าแบบมันจะมีอะไรที่แบบเราเชื่อมโยงกับของเราได้บ้างเงี้ยพยายามตอบอะไรที่มันแบบแบบเป็นวงกลมอ่ะคือแบบเชื่อมโยงเรากับทุกๆอย่างได้แบบไปไปในทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอะก็คือ
อือฮึ อือฮึ
ดี เอส หนึ่งหกศูนย์
เราต้องตอบให้ตรงกับที่เรากรอก
ให้ตรง ใช่
ที่เราพูดตอบคำถามเขา
ใช่ ใช่แบบ grammar ไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องเป๊ะตาม ดี เอส นะบางคนบาง agent แบบ agent อย่าง agent เราก็ช่วยกรอกใช่ไหมแบบหลายๆ
อืม
agent ก็ช่วยกรอก
เขาก็จะแบบผูกให้เราก่อนอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ คือแบบ คำพูดมันอาจจะสวยอะคือเราไม่ต้องจำทุกๆอย่างแบบในนั้นก็ได้แค่แบบว่าทำให้มันแบบว่าเป็น
ให้มันใช่อ่ะ ให้มันเป็นเออ
เออให้มันใช่ pattern เดียวกันอะ
pattern เดียวกันเออ
เออแต่เราอะมั่นใจแบบเวลาที่เราตอบอะเอออันเนี้ยมันช่วยได้นะสำหรับเขานะอืมแล้วเขาจะดูแบบ
อืม อืม อ๋อ
อ่าตอบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บางคนเขาก็ถามแบบถามซ้ำอะไรเงี้ยในคำถามเดิมก็มีแบบอยากรู้ว่าเราแบบจะเหมือนเดิมหรือเปล่าก็มี
อืม อืมอืม ก็ก็นั่นแหละ คือไมค์ก็ฝากถึงแบบคนเนาะว่าแบบว่าให้
อืม
ให้ทำเต็มที่ใช่ไหมคือแบบว่า
ใช่เต็มที่เลยอย่ายอมแพ้
เออ อย่ายอมแพ้ ถ้าตัวเก้เองเก้ก็เออ อย่างที่ไมค์บอกอะว่า ให้ทำให้เต็มที่ทุก process ถึงเราแบบ สมมุติว่าเราผิดหวังเออ
อือฮึ
ไม่ได้มาหรืออะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่แล้ว คือมันก็
ใช
fail อะไรเงี้ย
่
มันเป็นเรื่องปกติใช่ปะ
ปกติใช่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราทำเต็มที่ ไม่อย่ามานั่งคิดว่าเฮ้ยทำทุกอย่างแล้วสุดท้ายแบบก็ไม่ได้มา แต่ว่าอยากให้นึกถึงว่าในระหว่าง process ที่เราทำมาเราก็ได้ประสบการณ์
ใช
แล้วเราก็เหมือนแบบภาษาอังกฤษฝึกมา
่
เราก็ได้พัฒนาภาษาอังกฤษในระหว่างที่เราแบบเตรียมตัวอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
คืออันนี้ก็เข้าใจในมุมที่แบบเออ เราในวันนี้เราได้มาอยู่อเมริกาแล้วใช่ไหมเราก็
ใช่ มันดีใจมากนะ
มันมันก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่แบบบางคนก็คือแบบไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เข้าเราไม่เข้าใจคนที่แบบโหก็ก็อยู่ได้มาอเมริกาอยู่ก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบก็ไม่ได้อยากให้คิดแบบนั้นอืม
แต่กว่าจะได้มา มันผ่านอะไรมาเยอะนะ ไม่ได้แบบแค่แบบ
เออ
อันเนี้ยคือไม่ได้
อืม
คลิปสั้นๆเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเออเนี่ยทั้งทั้ง process เราจะมีแค่นี้นะคือมันมีแบบเยอะมากอือฮึ
อืม มันมีหลายอย่าง มันมีหลายขั้นตอน ก็เข้าใจเลยนะ
ใช่
แบบว่าคนที่มาเป็นออแพร์คือก็จะเข้าใจกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยแบบ
อืม ใช่
กว่าจะได้มาเป็นกว่าจะมาถึงอเมริกาแม่งมันมันยากนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ง่าย
อือฮึ
แต่พอได้มามันก็รู้สึก เอ้ย ไม่ไม่เสียแรง แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่า
อืมใช่
อยากให้ทำเต็มที่จะได้มาหรือไม่ได้มาอย่างน้อยอ่ะ มันก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยกูทำเต็มที่แล้วไอ้เหี้ยแบบคือเราเราเชื่อในเรื่องของแบบดวงด้วยอ่ะ
ใช่ไม่เสียใจแล้ว
มันมันเป็นเออไม่มันเป็นเรื่องแบบ
อืมอันนี้สำคัญเลย เออ
คนเราถ้ามันจะได้มามันก็จะได้มา
อือฮึ
แต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
จริง
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะเคยได้ยินเพลงนี้ปะ
จริง ใช่เคย
อายุเท่ากันถ้าบอกไม่เคยจะโกรธนะ นั่นแหละค่ะทุกคนยังไงเก้กับไมค์ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ คือตอนนี้ฟ้ามืดเริ่มไม่เห็นหน้าตัวเองแล้ว
อืมไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
คือ เออ คือยังไงก็เพื่อนๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้เก้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยเก้รู้สึกว่าเก้มีตากล้องแล้ว เออ ก็คงจะได้แบบพามายแบบดูโคโลราโดสปริงอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
แล้วก็อาจจะได้ทำคลิปกันหรืออาจจะได้เห็นมายแบบอยู่ใน story เก้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
โอเคทุกคนเป็นพยานนะคะ เจ๊พูดแล้วนะ
<laughs> เออ ก็ ก็พูดแล้วก็ดีใจไงมีเพื่อนแล้วอะไรอย่างงี้ ก็คือช่วงที่ยังเป็นออแพร์อยู่ตอนนี้ก็
เออดีใจมาก
พยายามจะเป็นเพื่อนที่ดีให้กับมายนะคะ
อือหือ
มายจะได้เป็นแบบก็เป็นทายาทคนต่อไป เพราะว่าตอนแรกคิดว่า
ใช่
ฉันจะเป็นออแพร์ไทยคนสุดท้ายของโคโลราโดสปริงหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้แต่ว่า
คนสุดท้าย น้อยมากเลยตอนนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
เออไม่มีเออ
อือหือ
ไม่ไม่มีแล้วจ้ะฉันน่ะเป็นคนสุดท้ายแล้วแกก็แบบ
อือหือ ใช่ มาต่อ
แก มาแล้วแบบ เอ้ย จะบินแล้ว เออ แบบ เฮ้ย ดีใจ ดีใจค่ะ ก็
ดีใจ
โอเค ยังไงเก้กับไมค์วันนี้ขอไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย